สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอะไรถึงมาร้านยาคะ
คือจริงๆปวดขามากเลยอะค่ะแบบว่ามียาอะไรให้มันช่วยหายได้ไหมอะ
อืมมีทั้งยากินแล้วก็ยาทาหรือว่าจะเอาเป็นทั้งสองตัวเลย
เอาอันไหนก็ได้ค่ะเอาที่แบบสะดวกอะ
โอเคงั้นเป็นตัวนี้นะคะยาเพียแคม
ค่ะ
กินครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามครั้งถ้าไม่หายมารับยาใหม่ เป็นตัวนี้นะคะโอเค
โอเคกินจนหายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมสี่สิบบาทค่ะ
โอเคสี่สิบใช่ไหมคะเดี๋ยวแบบ
มี รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะเอาแค่นี้แล้วกัน
โอเค
สี่สิบเนาะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทนะคะ
โอเคค่ะ
โอเครับมาพอดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอ brief คร่าวๆก่อนละกันนะคะ วันนี้เคสที่เราต้องลงเยี่ยมบ้านมีทั้งหมด แปด เคส เคส stroke สาม เคส เคส bedridden สอง เคส แล้วก็เคส เอ็น ซี ดี อื่นๆ ที่รอ follow up อีก สาม เคส วันนี้เคสเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าบ้านผู้ป่วยแต่ละรายก็อยู่ใกล้ๆกัน เราทำเวลาได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
มาช้านิดนึงนะคะพอดีว่าออเดอร์ผู้ป่วยมีปัญหาก็เลยต้องรอแก้ไขก่อนนะคะ พี่กับพี่พยาบาลก็เลยรอเอายาผู้ป่วยมาด้วยเลยไหนๆก็รอแล้ว
ไม่เป็นไรพี่น้องหมอเพิ่งเริ่มประชุมกัน เดี๋ยววันนี้เราลงกันแปดเคสนะเนี่ยน้องกำลังบีบกันเลย
โอเคค่ะ พี่ก็แอบรีวิวเคสมาคร่าวๆ เพราะว่าต้องไปตามดูเรื่องยาผู้ป่วยได้ เตรียมไปไม่ดีเดี๋ยวยาผู้ป่วยไม่ครบค่ะ
นี่ขยัน
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นนิดนึง
อุ้ยจริงสิวันนี้มี bedridden อ่ะสองเคสนะ แล้วพี่อาจจะเตรียมอุปกรณ์ไปเยอะนิดนึง เราจะได้ช่วยกันทำความสะอาดแผลกดทับ กันด้วย แล้วก็เห็นว่าในฉากเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีแผลกดทับเยอะ
ได้เลยพี่วันนี้หนูเตรียมมาลุยเต็มที่เลยค่ะ
ใช่
น้องหมอคะเคสผู้ป่วย stroke เพศหญิงที่ weak ซีกซ้ายแทนจะสอนผู้ป่วยและ caregiver เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยอะหายเร็วๆ caregiver จะได้ช่วย support ได้เยอะเลยค่ะ
ได้เลยค่ะน้องหมอ
วันเนี้ยเจาะเลือดทุกเคสเลยนะอย่าลืมเตือนพี่ด้วยเดี๋ยวพี่คุยกับผู้ป่วยเพลิน
ได้เดี๋ยวน้องวัดความดันเสร็จจะเรียกพี่มาเจาะเลย
จัดไปค่ะว่าแต่คุณน้องเภสัชวันเนี้ยมีผู้ป่วยมารับยาเพิ่มหรือเปล่าเผื่อพี่จะได้เผื่อเวลาให้ counseling เยอะหน่อย
อืมไม่มีค่ะพี่ วันนี้ยาเดิมทั้งหมดเลย เราเช็ค adherence กับ เอ ดี อาร์ เอส ก็พอค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะเชิญข้างในค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ
ก็สบายดีค่ะไม่ได้มีไข้มีอะไร
เดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ยังมีแขนขาอ่อนแรงหรือว่าปวดตรงไหนอีกไหมคะ
ก็จริงๆก็ยังมีนะยังปวดขาอยู่บ้างแต่ว่าจริงๆก็หายแล้วนะอืม
อืมปวดขาแต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วเหรอคะนะ
ใช่
ทำยังไงมันถึงหายปวดอะคะ
ก็กินยา
อ๋อแล้วกินตัวไหนอะคะนะ พอจะมีเหลืออยู่เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะ เนี่ยอันเนี้ยอืม
ตัวนี้ยาพาราเซตามอลรับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดห่างกันอย่างน้อยหกชั่วโมงนะคะ ตัวนี้รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ คุณนะตัวนี้ใช่ไหมคะที่ซื้อมากินแก้ปวดขา
ใช่ใช่
กินมากี่วันแล้วคะตอนนี้ยังกินอยู่ไหม
คือจริงๆก็กินมาสี่ห้าวันแล้วนะแต่ว่าแต่จริงๆคือเมื่อคืนก็หายปวดแล้วก็เลยเลิกกินตอนนี้ก็เลยกินแค่ยาประจำมาเลย
อ๋อค่ะแล้วช่วงสี่ห้าวันมานี้คุณน้ามีการปวดท้องฉี่ปนเลือดหรือว่าถ่ายปนเลือดไหมคะ
ไม่มีนะคือมันทำให้เลือดออกเหรอ
อาจจะทำให้เกิดได้ค่ะ แต่ถ้าเรากินยาในขนาดที่เหมาะสมเนี่ยก็จะพบได้น้อย แต่ในกรณีของคุณน้าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะคุณน้ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แถมยังกินยาตัวนี้เข้าไปอีก โอกาสที่คุณน้าจะเกิดเลือดออกบริเวณต่างๆในร่างกายจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเวลาคุณน้าจะกินยาอะไรต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ซื้อยาจากเภสัชกรและแจ้งทุกครั้งว่ากินยาละลายลิ่มเลือดอยู่เภสัชกรจะได้แนะนำได้ถูกต้องและเหมาะสมกับคุณน้านะคะ
คุณน้าไปซื้อยาที่ไหนมาคะเนี่ย
ก็ร้านยาหมอตีหน้าปากซอยไงบอกเจ๊แกว่าแบบปวดขาเจ๊แกก็เลยเอายานี้มาให้ก็ลองลองกินดูมันก็หายดีก็คิดว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
แต่ยาตัวนี้มันลดปวดได้ก็ถูกต้องนะคะคุณน้าแต่มันไม่ปลอดภัยสำหรับการใช้ยาร่วมกับที่คุณน้ากินนะคะ
อย่างที่แนะนำไปนะคะ การใช้ยาตัวนี้กับยาตัวเดิมของคุณน้าเนี่ย มันจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงหลายอย่างตามมาได้ เช่น เลือดออกตามไรฟัน เลือดออกในตาขาว เป็นจ้ำเลือดตามตัว ฉี่ปนเลือดหรือถ่ายปนเลือด เวลาเกิดบาดแผลเนี่ย เลือดก็จะหยุดยาก หรือที่ร้ายแรงเนี่ยก็คือเลือดออกในสมองได้ค่ะ
หมอหมอแล้วไอ้ลักษณะแบบนี้มันเขาเรียกว่าจ้ำเลือดไหมอ่ะมันใช่เกิดจากการกินยาหรือเปล่า
รอยนี้คุณน้าเดินไปกระแทกหรือว่ามีของตกมาใส่ก่อนไหมคะ
ก็ไม่นะคือบางทีอะก็ขาอ่อนแรงเป็นบางทีก็เลยเดินระวังหน่อยเพราะว่ากลัวล้ม
ขนาดมันใหญ่ขึ้นไหมคะมีที่อื่นอีกไหม
คือตอนแรกอะรู้สึกว่ามันน่าจะเล็กกว่านี้นะคะหน่อยหนึ่งแต่ว่า ก็ไม่มีที่อื่นแล้วนะ ขอโทษนะคะ คุณน้าเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บนะเฉย
อาการที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากยานะคะ เพราะว่าคุณน้ากินยาตัวนี้หลายวันอยู่
พี่ว่าก็น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าดูแล้วผู้ป่วยไม่น่าจะมีจากสาเหตุปัจจัยอื่น
จ้ำเลือดก็ไม่เจ็บด้วยอ่ะพี่ว่าก็น่าจะใช่เหมือนกัน
ยาอื่นก็ไม่มีแล้วนะพี่ว่าเป็นอันเนี้ยแหละ
งั้นให้พี่สรุปเคสผู้ป่วยเลยแล้วกัน
เก่งมากเลยนะคะที่บริหารร่างกายทุกวัน เดี๋ยวพี่เภสัชจะคุยกับคุณน้าต่อนะคะ
คุณน้าคะพวกหนูคิดแล้วว่าจ้ำเลือดที่เกิดขึ้นที่แขนของคุณน้าเนี่ยเกิดจากการที่คุณน้ากินยาเพแคมร่วมกับยาเดิมของคุณน้า ทีนี้พวกหนูอยากให้หยุดยาเพแคมก่อนค่ะ อาการมันจะดีขึ้นจ้ำเลือดมันจะค่อยๆหายไป แต่ว่าจะให้คุณน้าสังเกตอาการตัวเองเพิ่มเติมนะคะ ถ้ามีจ้ำเลือดมากขึ้นเหลือการที่คุณหมอได้บอกไปก่อนหน้านี้ให้รีบมาพบแพทย์ไม่ต้องรอให้ถึงวันนัดนะคะ เพราะถือว่าอาการคุณน้าแย่ลงให้รีบมาเลยนะคะ
ก็ถ้าสมมติว่าเวลาฉี่หรือว่าเวลาถ่ายหรือว่ามีเลือดออกตรงตาอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไงคุณน้าสามารถอ่านได้จากแผ่นพับที่หนูให้ไว้เลยนะคะ
เวลาปวดขาก็ทำตามท่านี้ เร็วๆได้นะคะ มือจับที่เก้าอี้นะคะแล้วก็ ขึ้น ลงแบบนี้นะคะ
ดีเลยค่ะจะได้ฝึกแรงที่ขา
น้าอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะเนี่ยใครช่วยดูแลบ้านหาข้าวหาน้ำให้กินค่ะ
อ๋ออยู่กับลูกสาวแต่ว่ามันไปทำงานในเมืองนู่นเย็นๆก็กลับ
เดี๋ยวเอาเอกสารแนะนำการฝึกออกกำลังกายมาให้ลูกสาวช่วยดูแลนะคะจะได้เดินคล่องไวๆดีจ้ะ
อืมดีเลย
วันนี้พวกเราขอรบกวนคุณน้าแค่นี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ยังไงเจอกันเดือนหน้านะคะ ครบครบวันนัดเจอเนี่ยหมอจะเจาะเลือดพอดี จะได้มาดูผลเลือดว่าอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าค่ะ
ที่หนูบอกคุณน้าก็ไม่ลืมนะคะ
ไม่ลืมไม่ลืมก็คือถ้าเวลาเราไปร้านยาก็ต้องเจอเภสัชกรแล้วก็แจ้งเขาว่าเออรับประทานยาละลายริ่มเลือดอยู่ใช่ไหม
อืมแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพวกหนูกลับเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ